คุณเคยสงสัยไหมว่ากระจกที่เราใช้ส่องหน้าทุกวันอาจไม่ได้มีแค่เงาสะท้อนของเราอยู่ในนั้น จะเป็นอย่างไรถ้าภาพที่คุณเห็นไม่ได้เป็นเพียงเงาของตัวเอง แต่มีใครบางคนจ้องมองกลับมาจากอีกด้านหนึ่ง เรื่องราวของเราในวันนี้จะพาคุณไปรู้จัก Myrtle Plantation Mirror กระจกโบราณที่ว่ากันว่ามีวิญญาณหลอนสิงอยู่ ที่นี่คือ Myrtle Plantation สถานที่ที่ได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในบ้านผีสิงที่เฮี้ยนที่สุดในสหรัฐอเมริกา ตั้งอยู่ที่รัฐลุยเซียนา ภายใต้ความสวยงามและความเก่าแก่ของมัน กลับซ่อนเรื่องราวสุดสะพรึงที่เล่าขานกันมาหลายศตวรรษ และหนึ่งในสิ่งที่ดึงดูดความสนใจจากผู้มาเยือนมากที่สุดก็คือ กระจกบานหนึ่งที่เชื่อกันว่าเป็นที่อยู่ของดวงวิญญาณที่ไม่สงบ ย้อนกลับไปในปี 1796 Myrtle Plantation ถูกสร้างขึ้นโดยนายพลเดวิด แบรดฟอร์ด เขาตั้งใจให้ที่นี่เป็นบ้านพักที่สงบสุข ท่ามกลางธรรมชาติอันสงบ แต่ทว่าสิ่งที่ตามมากลับไม่เป็นเช่นนั้น ที่นี่กลายเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความตาย ความสูญเสีย และคำสาปที่ดูเหมือนจะติดตามบ้านหลังนี้มาตลอด เรื่องราวที่เล่าขานกันมากที่สุดกับสถานที่นี้คือเรื่องของโครี ทาสสาวที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นต้นเหตุของการตายของภรรยาและลูกสาวสองคนของเจ้าของบ้านในเวลานั้น เธอถูกกล่าวหาว่าแอบวางยาพิษในขนมเค้กและถูกลงโทษอย่างโหดร้าย วิญญาณของเธอเชื่อกันว่ายังคงวนเวียนอยู่ในบ้านหลังนี้จนถึงทุกวันนี้ แต่กระจกที่เราพูดถึงในวันนี้เกี่ยวพันกับเรื่องราวของภรรยาและลูกสาวที่เสียชีวิตไปในเหตุการณ์นั้น หลายคนเชื่อว่าเมื่อพวกเธอเสียชีวิตวิญญาณของพวกเธอไม่ได้ไปไหน แต่กลับถูกกักขังอยู่ในกระจกบานใหญ่ที่ตั้งอยู่ในห้องโถงของบ้านตามความเชื่อโบราณที่ว่า กระจกเป็นทางผ่านระหว่างโลกของคนเป็นและคนตาย กระจกบานนี้มีลักษณะเป็นกรอบไม้แกะสลักอย่างปราณีต สะท้อนภาพของห้องโถงใหญ่ แต่สิ่งที่ทำให้มันโด่งดังและหลอนที่สุด คือเรื่องราวที่ผู้มาเยือนหลายคนพบเห็น ไม่ใช่แค่เงาสะท้อนของตัวเอง แต่ยังมีบางสิ่งปรากฏอยู่ในนั้น มีรายงานมากมายจากนักท่องเที่ยวและผู้ที่มาเยือนบ้านหลังนี้ บางคนอ้างว่าเห็นรอยมือเล็กๆที่ปรากฏอยู่บนกระจก แม้จะไม่มีใครแตะต้อง บ้างก็เล่าว่าเห็นเงาของผู้หญิงในชุดโบราณยืนอยู่ข้างหลังพวกเขาเมื่อมองในกระจก และเมื่อหันไปเธอกลับหายไป ยังมีผู้เล่าว่าระหว่างที่พวกเขายืนอยู่หน้ากระจก เงาสะท้อนของตัวเองดูเหมือนจะเคลื่อนไหวได้เอง แม้จะไม่ได้ขยับตัว เสียงกระซิบเบาๆก็เป็นอีกหนึ่งที่หลายคนได้ยินเมื่อยืนใกล้กระจกนี้ มันเหมือนเสียงพูดคุยที่แผ่วเบาแต่ฟังไม่ได้ศัพท์ราวกับว่ามาจากอีกมิติหนึ่ง มีเหตุการณ์หนึ่งที่เป็นที่เลื่องลือ เล่ากันว่าในปี 1980 เจ้าของบ้านในขณะนั้นพยายามทำความสะอาดกระจกบานนี้ แต่ไม่ว่าจะเช็ดอย่างไรรอยมือเล็กๆเหล่านั้นก็ไม่หายไป มันเหมือนกับรอยที่ถูกฝังไว้ในเนื้อกระจกเอง อีกเหตุการณ์ที่น่าขนลุกเกิดกับนักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่ง พวกเขามาเยี่ยมชมบ้านและถ่ายภาพหน้ากระจก แต่เมื่อกลับไปดูรูปภาพที่ถ่ายไว้ พวกเขาพบภาพเด็กหญิงตัวเล็กๆยืนอยู่ในกระจก ทั้งที่ไม่มีเด็กอยู่ในกลุ่มพวกเขาเลย แม้จะมีเรื่องเล่ามากมาย แต่ก็มีผู้พยายามอธิบายปรากฏการณ์เหล่านี้ในเชิงวิทยาศาสตร์ นักวิจัยบางคนเชื่อว่าแสงและเงาในบ้านอาจสร้างภาพลวงตา หรือรอยมือที่อาจเห็นอาจเกิดจากความชื้นหรือฝุ่นที่สะสมในกระจก แต่ไม่มีใครสามารถอธิบายได้ทั้งหมด บางคนบอกว่าพลังงานของวิญญาณที่ยังไม่สงบในบ้านหลังนี้ อาจเป็นตัวการทำให้กระจกบานนี้กลายเป็นจุดศูนย์รวมเหตุการณ์เหนือธรรมชาติ ไม่ว่าคุณจะเชื่อหรือไม่ เรื่องราวของ Myrtle Plantation Mirror ยังคงดึงดูดผู้คนจากทั่วโลกให้มาสัมผัสด้วยตัวเอง บางคนอาจเห็นสิ่งที่ตัวเองไม่เคยเชื่อมาก่อน บางคนอาจไม่เจออะไรเลย แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือกระจกบานนี้ยังคงสะท้อนความลี้ลับที่ไม่มีใครไขปริศนาได้ แล้วคุณล่ะกล้ามองกระจกในบ้านของคุณตอนนี้หรือเปล่า ใครจะรู้เงาที่มองกลับมาอาจไม่ใช่แค่เงาของคุณเอง นี่คือเรื่องราวของ Myrtle Plantation Mirror สุดลี้ลับที่ยังคงทิ้งปริศนาให้คนรุ่นหลังได้ค้นหา หากคุณชอบเรื่องราวนี้อย่าลืมกดติดตามและแบ่งปันความหลอนให้เพื่อนๆ แล้วพบกันใหม่กับเรื่องลี้ลับครั้งหน้า สวัสดีครับ